สวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เราก็จะมา <laughs> จะจะมา นี่ครับ เป็นปลาเนาะ ปลา ปลาอย่างไรเบิ่งเอาบ่ฮู้ชื่อปลาขาว มาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่หม้อหุงข้าวสุกแล้ว ตอนนี้กำลัง รอเดือดเนาะ รอให้หม้อเดือดสิเฮ็ดหยังวะติเฮ็ดกับข้าว เอ่อ เฮ็ดปูปลา หมกหม้อคือว่าเนาะแบบหมกหม้อ ก็บ่มีหยังหลายข่าตะไคร้ใบมะกรูดคือเก่าคือเดิม อันนี้ก็ ใบผักกะแยง ยามมื้อแลงดอกฮวนฮวนเออหยังวะ <laughs> เนาะ นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมา นี่ รอน้ำเดือดเนาะพี่น้องเนาะ รอน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยเอาปลาลง เด้อพี่น้องเด้อ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริก น้ำปลาบ่ใส่ใส่เกลือ เกลือชูรสแล้วก็ ปลาร้าแดกเนาะ ว่าแบบบุสุภาพแบบปลาแดกนั่นแหละอืม เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนต่อไปเลยเนาะ ตอนนี้ระหว่างรอเราก็มาดูปลาเราเนาะเลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ใหญ่แล้วหัวโหนกขึ้นมาแล้ว เห็นบ่ สวยงาม สวยงามอารามตา ปลาตัวนี้ประมาณสองนิ้วเนาะ ไซส์ M ไซส์ L M M L เป็นอะไรจังไดฮะ งามบ่ ยังน้อยอยู่พี่น้องเลย ยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่เด้อ สินี่สู้ให้สุดๆ ยังน้อยอยู่ กำลังหัวมันกำลังขึ้นพี่น้องเลย สามอาทิตย์เนาะประมาณสองหนึ่งเดือน เอามานี่เลี้ยงไว้นี่สองอาทิตย์แล้วอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์แล้วเนาะ โหนกมันก็เริ่มขึ้นแล้วนี่ เห็นปะ ปลาหมอสีเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับผม เดี๋ยวเราไปดู ปลาตัวที่อยู่ในหม้อกันดีกว่าเนาะ น้ำเดือดเดี๋ยวเราลง ไปกันเลยบายบายเจ้าหนู น้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้วครับ มาแล้วครับโบยบัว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 เลย เราก็จะปลาลงนะ เอาปลาลงเลยนะครับ ปลาไม่ต้องใส่ ลงแบบนี้เลยนี่น้ำเดือดครับเอาลงเลย ลงไปเลย สิบนาที เนาะ รออีกสิบนาทีตั้งไฟขึ้นสุดเลยเดี๋ยวสิเบาลงให้มันอ่อนเออนี่ ไฟเราบ่ต้อง ร้อนมากเอาแบบ ซึมซับซับซึมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เนาะ ใครอยากกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อหาปลาปลาหยังก็ได้เนาะเฮ็ดกินแบบนี้แหละ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งไป สักครู่เดี๋ยวมา สิบนาที เป็นจังได้เป็นจังได้ อู้ หอมหวนๆเลยพี่น้องเดี๋ยวเอาผักขะแยงลงก็สิ ปิด ปิดไฟเลยเนาะ นี่ผักขะแยงก็ลงไปแล้ว ใส่บัวลายนะมัน ใส่ลายลายบ่แซ่บใส่พร้อมเป็นหอมเนาะ มา โอเค รอสักครู่ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวหนึ่งจานกับแกงหนึ่งถ้วยเนาะ น้ำหนึ่งแก้ว <laughs> ครับผมกินข้าวนำกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อยามมื้อแลงตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วเนาะสามทุ่มครึ่ง ขึ้นมาก็มันร้อนมันหยังก็เลย บ่ได้นั่นเฮ็ด นี่บ่มีหยังหลายนะคำพูดคำจาใดที่บ่สุภาพบ่ นั่นก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคน สวัสดีและสำบายดีเด้อบ๊ายบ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 าย